大家好，今天我们来学习汉语教程第十六课课后注释。หมายเหตุ同学们打开书第四页，เรามาดูข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเราจะเรียนวิธีใช้好吗好吗ภาษาจีนแปลว่าดีไหม ถ้าประโยคบอกเล่า บวก好吗เปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม หมายถึง การเสนอ ข้อเสนอ และขอออกความเห็นฝ่ายตรงข้าม มีความหมายปรึกษาหรือว่าขอร้อง你跟我一起去好吗ความหมายคือคุณไปกับผมด้วยกันดีไหม คนที่พูดคือออกข้อเสนอ ขอความเห็นฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมอย่าไป ให้เขาไปด้วยกันกับเรา อันนี้คือ好吗คือขอร้อง ขอร้อง ตัวอย่างที่หนึ่ง晚上咱们一起去看电影好吗晚上咱们一起去看电影ประโยคนี้ คืออะไรคือประโยคบอกเล่าใช่ป่ะบวก好吗ดีไหมก็เป็นคำถาม ตอนเย็น晚上ตอนเย็น咱们พวกเรา一起อะไรด้วยกัน去ไป看电影ดูหนัง ตอนเย็นพวกเราไปดูหนังกัน ดีไหม อันนี้คือออกข้อเสนอใช่ไหมขอความออกขอข้อความเห็นฝ่ายตรงข้าม ดีไหมเราปรึกษาก็ได้ อย่าไปดูหนังด้วยกัน ต่อไปข้อที่สอง我们一起去超市好吗อันนี้ก็เป็นประโยคบอกเล่าเหมือนกันใช่ไหมบวก好吗ความหมายคืออะไร我们ว่าพวกเรา一起ด้วยกัน去ไป超市ซูเปอร์มาร์เก็ต ดีไหมพวกเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกันได้ไหมดีไหม คือเอ่อปรึกษาขอร้องจะไปด้วยกัน อันนี้คือข้อที่หนึ่งวิธีใช้好吗อันนี้ไม่ยากง่ายมากข้อที่หนึ่งต่อไปข้อที่สอง咱们走吧ข้อที่สองเราจะเรียนวิธีใช้咱们咱们ความหมายคืออะไร咱们แปลว่าพวกเรา咱们走吧ความหมายคือ พวกเราไปเถอะ พวกเราไปเถอะ แต่ว่า咱们เอ่อรวมทั้งผู้พูด และ ผู้ฟัง รวมทั้งหมด ถ้าพูดง่ายๆคือรวมคนที่พูดกับคนที่ฟัง อันนี้คือแต่ว่าเราเคยเคยเรียนอีกคำหนึ่งคือ我们我们ก็พวกเราเหมือนกันใช่ปะแต่ว่า我们มีสองความหมายสองกรณีกรณีแรกคือความหมายกับ咱们เหมือนกันเดี๋ยวเราจะวาดรูปให้เข้าใจง่ายกว่าหน่อยนะครับสมมติมี กลุ่มหนึ่ง มีสามคนแล้วกัน อันนี้คืออันนี้คือสามคน เราเอาเป็นหนีมันละกันหนีมัน พวกคน แล้วว่ามีอีกสามคน เราเอาสีดำ黑色的啊เอ่ออีกสามคน อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้คือ我们ถ้ารวมทั้งหมด เขาจะพูดอะไรคือเขาจะเปลี่ยนเป็น咱们ใช่ไหม咱们咱们พวกเรารวมคนที่พูดกับคนที่ฟังทั้งหมดเรียกว่า咱们แล้วว่า我们ก็ได้我们กรณีแรก我们ก็เป็นรวมทั้งที่ คนที่พูดกับคนที่ฟัง อันนี้คือตอนนี้ความหมายคือเหมือนกัน咱们กับ我们ความหมายเหมือนกันรวมทั้งหมดคนที่พูดคนที่ฟัง แต่ว่า我们จะมีอีกความหมายคือไม่รวมคนที่พูดเรามาดูตัวอย่างตัวตัวอย่างนี้ถ้าไอ้你们去哪你们去哪พวกคุณไปไหน ไอ้ตอนนี้เป็นคนพูดสมมติไอ้เป็นคนเดียวก็ได้หรือว่าสองคนก็ได้ สมมติเป็นเพื่อนนักเรียนกันไอ้ถามปีปีก็มีสองคนก็ได้สามคนก็ได้แล้วแต่ A ถามว่า你们去哪ถามคนนี้ใช่ไหมอันนี้กลุ่ม นี้อันนี้กลุ่มนี้ อันนี้คือกลุ่ม A อันนี้คือ B ใช่ไหม A ถามว่า你们去哪พวกคุณไปไหน แล้วก็ B ตอบว่า B พูด B ตอนนี้กำลังพูดใช่ปะ B พูดว่า我们去图书馆我们去图书馆พวกเราจะไปห้องสมุด ถ้าอันนี้คือ我们 เป็นคนที่พูดใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้รวมคนที่ฟัง ไม่ได้รวมคนที่ฟังอันนี้ไม่เหมือนกรณีแรก我们บอกรวมทั้งหมดทั้ง A และ B คนพูดคนฟังแต่ว่ากรณีนี้我们去图书馆เราคือสามคนนี้ จะไปห้องสมุดไม่ได้เกี่ยวกับ A ใช่ไหมอันนี้คือกรณีที่สองไม่ได้รวมคนที่ฟัง ตอนนี้ B B พูดอยู่ใช่ไหม A ฟังอยู่อันนี้คือ我们เราไปห้องสมุดสามคนนี้ไม่ได้รวมคนที่ฟัง A สองคนนี้ เข้าใจหรือยัง咱们我们เอ่อความหมายเหมือนกัน เอ่อกรณีแรกคือรวมทั้งหมดทั้งที่คนพูดคนฟังแต่ว่า我们มีอีกกรณีคือเอ่อไม่รวมคนที่ฟัง ตัวอย่าง晚上咱们一起去吧晚上咱们一起去吧晚上ว่าอะไรตอนเย็น咱们พวกเรา一起去ว่าไปด้วยกันเถอะตอนเย็นพวกเราไปด้วยกันเถอะอันนี้คือรวมทั้งหมดคนที่พูดคนที่ฟังแต่ว่าอันนี้มา我们แทน咱们ก็ได้อันนี้คือความหมายเดียวกัน我们เอ่อกับ咱们อยู่ในข้อนี้คือความหมายเดียวกันแล้วว่าอันที่สอง你们是留学生你们是留学生你们สมมติเรา是เปลี่ยนเป็น你们เป็นสามคนใช่ไหม你们อันนี้สามคน你们是留学生我们老师เอาสองคนก็ได้我们也是留学生ใช่ไหมสมมติอันนี้เป็น A อันนี้เป็น B พวกคุณเป็นนักเรียนต่างชาติแล้วเขาพูด我们也是留学生พวกเราก็เป็นนักเรียนต่างชาติอันนี้เขาเอ่อเขาเป็นคนพูดแต่ว่าไม่ได้รวมพวกคนไม่ได้รวมคนฟังใช่ไหมอันนี้คือ我们แล้วก็ไปสุดท้ายเขาจะพูดว่า咱们是好朋友咱们是好朋友พวกเราเป็นเพื่อนกันอันนี้คือ咱们ความหมายคือจะรวมทั้งหมด A กับ B ตรงนี้ละสามคน A กับสองคน B รวมกันทั้งหมดเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวเราจะสรุปอีกครั้งหนึ่งเอ่อ咱们รวมคนที่พูดกับคนที่ฟัง我们มีสองความสองกรณีรวมคนที่พูดกับคนที่ฟังเหมือน咱们ใช้สลับกันสลับกันได้แต่ว่า我们มีอีกความหมายคือไม่รวมคนฟังต่อไปข้อที่สาม咱们走吧ข้อนี้เราจะเรียนวิธีใช้吧吧เป็นคำช่วยคำคำช่วยเสริมลงท้ายประโยคความหมายจะมีสี่อย่างความหมายจะเป็นเอ่อปรึกษาขอร้องเสนอและเห็นด้วยมีสี่อย่าง咱们走吧เราไปกันเถอะอันนี้คือเอ่อเอ่อปรึกษาหรือว่าเสนอหรือว่าขอร้องอยู่ในนี้รวมกันเลยมาดูตัวอย่างอันที่หนึ่งเอ้ย咱们一起去吧咱们一起去吧พวกเราไปกันเถอะพวกเราไปกันเถอะอันนี้อยู่ในประโยคนี้ปะความหมายคืออะไรความหมายมีอะไรมีปรึกษาขอร้องหรือว่าเสนอคือเราจะไปด้วยกันใช่ไหมแต่ว่า B เขาตอบว่า好吧好吧แปลว่าอะไรก็ดีนะ ก็ดีนะ ใช่ไหมถ้าป้าความหมายแปลเป็นภาษาจีนคือเถอะนะมีสองอันใช่ปะ ถ้า好吧ก็ดีนะ ความหมายคืออะไรเห็นด้วยเห็นด้วยที่เขาเอพูดจะไปด้วยกัน อันนี้คือเห็นด้วย ถ้าอยู่ในคำถามส่วนมากจะเป็นสามอันนี้ปรึกษาขอร้องออก ความเห็น ต่อไปตัวอย่างที่สอง A 咱们走吧咱们走吧เราไปกันเถอะ เราไปกันเถอะ แล้วก็ B เขาบอกอะไร 走吧ไปเถอะความหมายคืออะไรความหมายคือเห็นด้วยใช่ไหม同意同意ว่าเห็นด้วยแต่ว่า A ความหมายคืออะไรก็กับอันนี้เหมือนกัน商量ปรึกษา请求ขอร้อง提议ออกความเห็น ต่อไปข้อที่สี่我很少看ข้อนี้เราจะเรียน很少很少ถ้าไปความหมายตรงๆคือน้อยมาก我很少看看อะไรดูใช่ปะ我很少看ความหมายคือผมดูน้อยมาก ผมดูน้อยมากความหมายคืออะไร ดูไม่บ่อย ไม่ค่อยดูใช่ไหม ถ้า很少ก็เป็นความหมายเท่ากับ不常不常ภาษาจีนบอกอะไร ไม่ค่อย ไม่บ่อย ถ้าเราเปลี่ยน我不常看我不常看ความหมายคือผมดูไม่บ่อยผมไม่ค่อยดู ถ้าเอา很少我很少看ผมดูน้อยมากความหมายก็คือไม่ค่อยไม่บ่อยแต่ว่า很少ทำหน้าที่เป็น 很少สามารถทำหน้าที่เป็นบทขยายพักแสดงได้ อย่างเช่นสามารถพูดอะไรได้ อันนี้คือที่สามารถใช้ได้พูดได้很少吃馒头很少吃馒头ความหมายคืออะไร เอ่อ很少เอ่อ吃馒头馒头บอกว่า馒头ใช่ปะ ความหมายคือกิน馒头ไม่บ่อย หรือว่ากิน馒头 เอ่อน้อยมาก แต่ว่าไม่ใช่วันนี้ผมกินน้อยเออมันโถน้อยมากความหมายคือเวลาไปกินมันโถอ่ะเวลาที่กินมันโถอ่ะจำนวนน้อยมากไม่กี่ครั้งไม่บ่อย หรือว่าใช้อันนี้ก็ได้เออ ไม่ค่อยกินมันโถ ไม่ค่อยกินมันโถ ใช่ป่ะอันนี้คือ很少ขยายอะไร ขยายภาคแสดง吃馒头吃馒头แบบไหน吃馒头吃馒头ยังไงกินมันโถยังไงใช่ไหมอันนี้คือ เอ่อภาคแสดงไม่ใช่ 很少ก็เป็นบทขยายภาคแสดง ต่อไป很少看电影很少看电影看电影ว่าอะไร ดูหนังก็เป็นภาคเอ่อแสดงใช่ปะแต่ว่า很少ว่าน้อยมาก ไม่บ่อยไม่ค่อย เอ่อไม่ค่อยดูหนังหรือว่าดูหนังไม่บ่อย หรือว่าดูหนังเอาไปตรงๆก็ได้ดูหนังน้อยมากความหมายคือไม่มีเวลาไปไม่ได้ไปเลยน้อยมาก หรือว่าตัวอย่างสุดท้าย很少看电视很少看电视ความหมายคือดูทีวีไม่บ่อยหรือว่าไม่ค่อยดูทีวีหรือว่าดูทีวีน้อยมาก หรือว่าอันนี้คือ不能说不能说ความหมายคือ ไม่สามารถพูด เรารู้很少ว่าน้อยมากใช่ปะสมมติ อืมถ้าเราเอา很多เป็น ทำหน้าที่เอ่อบทขยายได้ไหมไม่ได้很少ขยายไม่ได้ อย่างเช่นเอ่อ很很多ถ้าเราเปลี่ยน很多吃馒头ได้ไหม ไม่ได้很多ใช้ไม่ได้ หรือว่าอันที่สอง很多看电影很多ว่าเยอะมากใช่ไหม เอ่อดูหนังเยอะมาก ถ้าเราไปตรงๆภาษาไทยได้แต่ว่าภาษาจีนจะไม่พูดแบบนี้ ไม่มี很多看电影หรือว่าอันสุดท้าย很多看电视很多看电视ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันถ้าเราใช้很少ได้แต่ว่า很多ไม่ได้很多ไม่สามารถทำหน้าที่บทขยายพักแสดงได้แต่ว่า很少ใช้ได้ ถ้าอย่างตัวอย่างเอ่อ今天超市人很少今天超市的人很少ความหมายคือวันนี้คนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตน้อยมาก หรือว่า今天超市的人很多วันนี้คนที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เยอะคนที่เยอะมาก อันนี้คือไม่เกี่ยวบทขยาย แต่ว่าอันนี้คือความหมายจริงๆแต่ว่าอันนี้คือทำหน้าที่ขยายต่อไปข้อที่สี่语法语法ว่าไวยากรณ์ ข้อที่หนึ่ง时间词语做状语คำบอกเวลา ทำหน้าที่เป็นบทขยายพักแสดง วางไว้หน้าพักแสดงหรือว่าหน้าประโยคก็ได้ มาดูตัวอย่าง A 你晚上做什么晚上แปลว่าอะไรแปลว่าเอ่อคำบอกเวลาคำบอกเวลาอย่างเช่น早上晚上ตอนเช้าตอนเย็น昨天เมื่อวาน明天พรุ่งนี้ 晚上ตอนเย็น ใช่ไหม早上ตอนเช้า你晚上做什么做什么แปลว่าอะไร ทำอะไรอันนี้คือภาคแสดงใช่ป่ะ ถ้าเราไม่ใส่晚上你做什么คนทำอะไรใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือมีคำบอกเวลา มาขยายภาคแสดง做什么你晚上做什么คน ตอนเย็นทำอะไร หรือว่าเอา晚上ไว้ข้างหน้าก็ได้หน้าประโยค晚上你做什么晚上你做什么ความหมายคือเหมือนกันไม่ได้เปลี่ยนความหมายนะครับเอาคำบอกเวลาไว้ข้างหน้าก็ได้หรือว่าหน้าภาคแสดงก็ได้อันนี้คือความหมายไม่เปลี่ยนกันแล้วก็ไม่ผิดไวยากรณ์ด้วย แล้วก็ B เขาตอบว่าอะไร我晚上做练习ผมตอนเย็น ทำแบบฝึกหัด หรือว่า晚上我做练习ตอนเย็นผมทำแบบฝึกหัดอันนี้แล้วแต่เราพูดสะดวกนะครับ ต่อไปข้อที่สอง A 下午你常去哪儿ตอนบ่าย คนไปไหนบ่อย หรือว่าคนมักจะไปไหนเสมอ คนไปไหนบ่อยตอนบ่ายอันนี้คือ你下午ก็ได้เอา你ไว้ข้างหน้าเอา下午ไว้ข้างหลังก็ได้你ใช่ปะ下午去哪儿คนตอนบ่าย常เออ常去哪儿คนตอนบ่ายไปไหนบ่อย B เขาตอบว่าอะไร我常去图书馆อันนี้คือ下午ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะเขาถามอยู่แล้วใช่ปะเราก็ตอบ我常去图书馆ถ้าเราเอ่อใส่下午ก็ได้我下午常去图书馆ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้เพราะ A พูดถึงแล้วตอนบ่ายใช่ปะแล้วก็ B เราไม่ต้องตอบก็ได้我常去图书馆ความอะไร ความหมายคือผมไป ห้องสมุดบ่อยหรือว่าผมมักจะไปห้องสมุดเสมอ ความหมายคือตอนบ่ายผมไปสมุดบ่อย อันนี้คือวิธีใช้เอ่อ เอ่อคำบอกเวลา ทำหน้าที่เอ่อเป็นบทขยายภาคแสดงนะครับ คำที่สอง还是和或者还是และ或者ความหมายคือเหมือนกันความหมายคืออะไรความหมายคือเหลือหรือหรือว่า还是或者ความหมายคือเหลือหรือว่า ความหมายเหมือนกันแต่ว่าวิธีใช้ไม่เหมือนกัน还是ใช้ในคำถาม ให้เลือก ใช้ในคำถามให้เลือก或者ใช้ในคำใช้ในประโยคบอกเล่า มาดูตัวอย่าง หนึ่ง A 你喝茶还是咖啡ความหมายคือคุณดื่มชาหรือว่า กาแฟให้เขาเลือกชาหรือว่ากาแฟ แล้ว B เขาตอบว่าอะไร我喝茶我喝茶ผมดื่มชา อันนี้คือ还是 ใช้ในคำประโยค ใช้ในประโยคบอกเล่าให้เลือก ต่อไปประโยคประโยคที่สอง A 你上午去还是下午去ความหมายคืออะไรคุณไป上午ความหมายคืออะไรตอนสายก่อนเที่ยงเวลาประมาณ แปดโมงครึ่งหรือว่าเก้าโมงถึงเที่ยง ถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งก็ได้ประมาณเอ่อ แปดโมง ครึ่งก็ได้ ถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ช่วงนี้ ภาษาจีนเรียกอะไรเรียก上午เก้าโมงก็ได้ อันนี้คือไม่ไม่ไม่มีเวลาเป๊ะๆตรงไหนถึงตรงไหนคือ上午คือประมาณนี้แปดโมงครึ่งก็ได้เก้าโมงก็ได้ถึงก่อนเที่ยง ภาษาจีนเรียก上午ภาษาไทยจะพูดอะไรตอนสายใช่ปะ เอ่อคนตอนสาย คนไปตอนสายหรือว่า ไปตอนบ่าย ใช่ไหมอันนี้คือใช้ใน ประโยคบอกเล่าประโยคคำถามเหมือนกัน还是ให้เลือก จะไปตอนเช้าหรือว่าไปตอนบ่าย ปีเขาเลือกอะไรเขาเลือกตอนบ่ายใช่ปะไปตอนบ่าย下午去下午去ตัวอย่างที่สาม A 星期天你常做什么星期天มาอะไร星期天มาวันอาทิตย์ คุณทำอะไรบ่อย B เขาตอบว่าอะไร我常在宿舍看书或者跟朋友聊天อันนี้คือ ประโยคบอกเล่า或者อยู่ตรงนี้ใช่ไหม或者หรือมาดูเขาพูดอะไร我常在宿舍宿舍ว่าหอพัก ผม มักจะ อยู่หอพัก อ่านหนังสือ หรือว่า คุย เล่นกับเพื่อน ใช่ไหมอันนี้或者เขาไม่ได้ใช้ในประโยคคำถาม或者ต้องใช้ในประโยคบอกเล่า ประโยคสุดท้าย晚上我常常听音乐或者看电视ความหมายคือ ตอนเย็น ผม มักจะฟังเพลง หรือว่า ดูทีวี ใช่ไหมอันนี้คือ เอ่อข้อนี้เราจะเรียนวิธีแตกต่างกันยังไง还是และ或者แต่ว่าอันนี้ไม่ยาก还是ใช้ในคำถามให้เลือก或者ใช้ในประโยคบอกเล่า ข้อต่อไป语音语音การออกเสียงอยู่ที่หน้าเจ็ด第七页句重音句重音ความหมายคือเสียงหนักในประโยคอันนี้มีสามกรณี กรณีที่หนึ่ง บทขยายภาคแสดงในประโยคปกติจะลงเสียงหนัก อย่างเช่น常他常常去图书馆เขามักจะไปห้องสมุดเสมออันนี้คืออันไหนคือบทขยาย常常ใช่ไหม เราต้องลงเสียงตรงนี้常常他常常去图书馆他常常去图书馆ต่อไป我很少看电视อันนี้很少แปลว่าอะไรบทขยายภาคแสดงใช่ไหม看电视แปลว่าภาคแสดง很少แปลว่าบทขยาย我很少看电视ลงเสียงไหนเสียงเสียง很少ใช่ไหม我很少看电视ความหมายคืออะไรผม ดูทีวีน้อยมากหรือว่าผม ไม่ค่อยดูทีวี หรือว่าผมดูทีวีไม่บ่อยก็ได้อันนี้คือแปลยังไงก็ได้很少เราเมื่อกี้เพิ่งเรียนไปแล้ว很少ความหมายคืออะไรไม่บ่อย ไม่ค่อย หรือว่าน้อยมาก ประโยคที่สาม你晚上做什么你晚上做什么อันนี้คือคำบอกเวลาทำหน้าที่เป็นบทขยายใช่ปะ晚上ต้องลงเสียงหนัก你晚上做什么คนตอนเย็นทำอะไรหรือว่า ตอนเย็นคนทำอะไร กรณีที่สอง คำวิเศษในรูปปฏิเสธ ทำหน้าที่เป็นบทขยายภาคแสดง โดยไม่เน้นปฏิเสธนั้นก็ไม่ต้องลงเสียงหนัก อย่างเช่นตัวอย่าง他不常看电视ความหมายคือเขา ไม่ค่อยดูทีวี เขาไม่ค่อยดูทีวีอันนี้คือปฏิเสธไม่不ใช่ไหม不常ว่าอะไรไม่บ่อย อันนี้คือไม่เน้น ปฏิเสธนี้เราไม่ต้องลงเสียงหนักที่ไหน เราก็พูดประโยคธรรมดาไป他不常看电视他不常看电视เราไม่ต้องลงเสียงหนัก不常他不常看电视อันนี้ไม่ได้อ่ะ他不常看电视อันนี้คือไม่ต้องเน้นตรงไหนเขาไม่ดูเขาดูทีวีไม่บ่อยต่อไปกรณีที่สาม เมื่อใช้好吗เป็นคำถาม แต่ว่าเสียงหนักจะลงที่好แต่ว่ามาจะขึ้นเสียงสูง你跟我一起去好吗คุณไปกับผมด้วยกัน ดีไหม ใช่ไหมอันนี้ถ้ามี好吗เป็นคำถามเสียงหนักลงที่好你跟我一起去好吗好吗好吗ที่เราเรียนแล้ว คืออะไรขอร้องใช่ปะ อยากให้เขาไปกับเราด้วยกัน ดีไหม好吗。